ท่านเองว่าที่กองพลที่9เนี่ยนะครับมีถึง15กองพันนะครับนอกจากพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีแล้วนะครับพื้นที่ในความรับผิดชอบเนี่ยมีในส่วนจังหวัดไหนบ้างแล้วก็ส่วนงานที่ทางกองพลที่9เนี่ยนะครับได้ดูแลช่วยเหลือประชาชนเรื่องราวของความมั่นคงต่างๆเนี่ยนะครับคือพวกเราเนี่ยเป็นเครือข่ายสีขาวเพื่อความมั่นคงมีทั้งสื่อวิทยุนะครับสื่อสิ่งพิมพ์สื่อทีวีเนี่ยนะครับก็อยากจะฝากถึงท่านรองผู้การที่นี่นะครับว่าถ้าจะมีข่าวประชาสัมพันธ์นะครับซึ่งเรามีพื้นที่ของสื่อเนี่ยนะครับในภาคกลางเนี่ยเป็นจำนวนมากที่อยู่ในกลุ่มตรงนี้นะครับก็อยากจะฝากถึงท่านว่าถ้าเกิดมีข่าวที่จะประชาสัมพันธ์เพื่อให้ประชาชนนะครับได้รับรู้ถึงภารกิจหน้าที่ของเราตรงนี้นะครับก็ฝากถึงท่านผ่านทางผู้อำนวยการกองประชาสัมพันธ์ท่านเลขานะครับท่านพลตรียุทธนินเพื่อให้พวกเราเนี่ยช่วยเผยแพร่เรื่องราวของทหารที่นี่ได้นะครับขอบคุณครับ
อันแรกก็คือภารกิจนะครับ ภารกิจที่กองพลทหารราบที่ 9 รับผิดชอบนะครับ ภารกิจแรกก็คือการป้องกันชายแดน ในภาวะปัจจุบันเนี่ยเรากับ ประเทศเพื่อนบ้านก็คือเมียนมานะครับ ซึ่งมีอาณาเขตติดต่อประมาณ 840 กว่ากิโลนะครับ ตามที่รับทราบจากตอนเหนือ มอบหมายให้ผมได้มาเป็นผู้แทนในการต้อนรับ ท่านพลตรียุทธนิน บุญนาคแล้วก็คณะพี่น้องสื่อมวลชนจากทุกภาค ซึ่งเป็นเครือข่ายมวลชนที่สำคัญยิ่งของสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมนะครับ เราคงต้องทำงานร่วมกันในรูปแบบที่เรียกว่าประชารัฐก็คือภาคราชการภาคเอกชน สื่อมวลชนองค์กรอิสระ หรือภาคประชาสังคมพี่น้องประชาชนที่ต้องทำงานร่วมกันเพื่อชาติบ้านเมือง ในอนาคตอันใกล้ในระยะเวลาอันใกล้เราก็คงจะมีงานสำคัญในปีพุทธศักราช 2560 นี้ก็คืองาน พระราชทานเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับ งานพระบรมราชาภิเษกพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 นะครับ แล้วก็งานการเลือกตั้งที่จะมีต่อเนื่องกันไปตามรถแบบของคณะรักษาความสงบแห่งชาติและก็ของรัฐบาลนะครับ ฝ่ายทหารเองก็คง ต้องขอความร่วมมือพี่น้องสื่อมวลชนว่าหากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่จะเป็นข้อแนะนำในภาคราชการภาครัฐที่จะต้องตอบสนองความต้องการของพี่น้องประชาชน เราก็ต้องแชร์กันต้องร่วมมือกันนะครับ ทุกคนมีความสำคัญในฐานะของความเป็นพี่น้องประชาชนคนไทย ด้วยกันที่จะนำพาประเทศให้ก้าวเดินต่อไปก้าวข้ามความยากลำบากก้าวข้ามอุปสรรคก้าวข้ามความขัดแย้ง แล้วก็นำพาประเทศชาติให้ มีความเจริญมั่นคงมั่งคั่งแล้วก็ยั่งยืนตามกรอบนโยบายของท่านหัวหน้าคสช.ตามนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ แล้วก็กองพลทหารราบที่ 9 ต้องขอขอบคุณอีกครั้งที่ทุกท่านภายใต้การนำของท่านเลขานุการสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมได้ ให้เกียรติมาเยี่ยมบ้านของ ชาวค่ายสุรศรีในวันนี้นะครับ แล้วก็หวังใจเป็นอย่างยิ่งว่าถ้าท่านได้มีโอกาสกลับมา เราก็ยินดีที่จะต้อนรับทุกครั้งนะครับ เพราะว่าทุกคนที่มาที่นี่คือแขกคนสำคัญของกองพลทหารราบที่ 9 แล้วก็ของกองกำลังสุรศรีครับ ขอบคุณมากครับ
เรียนท่านรองผู้บัญชาการกองพลทหารที่ 9 เสนาธิการกองพลทหารราบที่ 9 หัวหน้าฝ่ายอำนวยการและเจ้าหน้าที่ของกองพลทหารราบที่ 9 ทุกท่านครับกับผมพันเอกวันชนะสวัสดี รองผู้อำนวยการกองประชาสัมพันธ์สำนักงานเลขานุการสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมขออนุญาตเป็นผู้แทนของคณะเครือข่ายสีขาวเพื่อความมั่นคงกล่าวขอบคุณกองพลทหารราบที่ 9 ณ โอกาสนี้ครับ ลำดับแรกต้องขอขอบคุณทางกองพลทหารที่ 9 นะครับที่ให้การต้อนรับคณะด้วยความอบอุ่นนะครับรวมถึงการบรรยายสรุปภารกิจการจัดทำให้ทางคณะสัมมนาศึกษาดูงานในครั้งนี้ได้ทราบถึงภารกิจของกองทัพโดยเฉพาะอย่างยิ่งของกองพลทหารราบที่ 9 ที่มีมากมายและก็หลากหลาย พวกผมก็รู้สึกว่ามีความมั่นใจนะครับที่จะ มีความมั่นใจในภารกิจของทหารรวมถึงการเตรียมการของ ทหารทั้งทางด้านยุทโธปกรณ์และกำลังพล แล้วก็จะให้การสนับสนุนภารกิจของกองทัพรวมถึงทุกกองทุกเหล่าทัพอย่างเป็นอย่างดีนะครับในอนาคต เพราะพวกเราจะเป็นเครือข่ายสีขาวเพื่อความมั่นคงนะครับรวมถึงเป็นสื่อมวลชนด้วยในโอกาสนี้ครับขออนุญาตเรียนเชิญ พลตรีวิษณุบุญนาคเลขานุการสำนักงานกระทรวงกลาโหมมอบของที่ระลึกเพื่อแสดงขอบคุณให้กับกองพลทหารที่ 9 ขอเรียนเชิญครับ
ครับผมครับ1 2 3ครับ
ครับในวันนี้นะครับเราก็ได้รับความรู้นะครับจากกองพลทหารที่ 9 นะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะเดินทางไปรับทานอาหารนะครับ เดี๋ยวรถนะครับตอนนี้จอดอยู่ที่หน้ากองบัญชาการกองพลก็คือด้านหลังอนุสาวรีย์เมื่อสักครู่นี้นะครับเดี๋ยวเราเดินย้อนกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็ในช่วงนี้ถ้าเกิดใครจะพักเข้าห้องน้ำนะครับ ก็พักได้นะครับแต่ถ้าไม่พักไปเข้าที่ร้านอาหารเลยก็ได้ห่างจากที่ไปไม่เกิน 10 กิโลเมตรครับก็ถึงนะก็เดินทางมา 10-15 นาทีครับ เดี๋ยวก่อนขึ้นรถเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเราถ่ายภาพร่วมกันบริเวณหน้ากองบัญชาการกองพลสักนิดหนึ่งนะครับเราก็ถ่ายภาพสักภาพกันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะย้ายขึ้นรถนะครับขอบคุณครับ
ไม่ยังไม่ถึงค่ะประธานพอค่ะ
โอ้ยจะเป็นนายกอยู่แล้วนี่แหละ
คิดถึงคิดถึงเนี่ยโอ้
สวัสดีค่ะ ขออนุญาตนะคะ คิดถึงเหมือนกันค่ะ
แม่
ว่า เดี๋ยวนี้ทันไหมคะ รู้แล้ว เดี๋ยวก็เจอกันที่วัด ที่บ้าน วัดหนึ่ง
หืม
ไปรถตู้หรือรถเขาอ่ะ
หืม รถตู้ดิ
พ่อค่อยไปรถตู้
อืม
จอยเอามายืนดิ นี่มายืนฝั่งนี้มันก็ได้ นี่
ฝั่งนี้กันดีกว่ามันดูไม่สวย
อันนี้ก่อนมา
อาหารก็พื้นๆแล้วนะ
มื้อกลางวันที่กาญจนบุรี ชมรมสื่อ
สื่ออะไรคะ
วิทยุกระจายเสียงไทย
ไม่ต้องเกรงใจ
มา
ลูกนะ
เข้าใจ
มากับคณะเลขานุการ
ใช่ค่ะ
ของ
แล้วกูจะกินยังไงวะเนี่ย
สภากลาโหม
คนอื่นบ้างเดี๋ยว
ไม่ใช่เขายังไม่ได้ผ่า
ตามรอยศาสตร์พระราชา
ออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์ค่ะให้ความสำคัญ คือเป็นวันที่ ทหารชาวออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์เนี่ยเขาไป รบที่ประเทศตุรกี ยกพลขึ้นบกที่ประเทศตุรกีนะคะแถวแกลลิโปลีตอนตี 5:30แล้วภายในเวลา 30 นาทีเนี่ยมีทหารหนุ่มๆที่ไม่เคยร่วมรบสงครามมาเลยเนี่ย ไป ไปรบอะค่ะถูกฝ่ายตรงข้ามเนี่ยกราดยิงประมาณเสียชีวิตประมาณ 8,000 นาย ในเวลาแค่ครึ่งชั่วโมงเขาก็เลยเอาวันที่ 15 เมษายนเนี่ยเป็นวันรำลึกถึงชาวออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์ที่ไปร่วมรบสงครามทั่วโลกอะค่ะก็เอาวันนั้นเป็นวันทำพิธี แต่ทางรถไฟเนี่ยเป็นประวัติศาสตร์ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2นะคะไม่ใช่ครั้งที่ 1แต่เขาก็ยึดวันนั้นเป็นวันรำลึกกรรมกรชาวเอเชีย แล้วก็เชลยศึกอะค่ะ 115 กิโลเมตร ญี่ปุ่นเขาเกณฑ์ไดนาไมต์แล้วก็จอบเสียมอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะเป็น เครื่องมือพื้นฐานที่เขาใช้กันนะคะ
ไอ้ตลาดชุกกระโดงก็ที่มันมีไอ้ศาลเล็กๆนั่นไงที่อยู่อะตอนนั้นหนูจำได้หนูมาเพื่อนหนูเป็นทหารแล้วมันพาหนูมาแล้วหนูก็เดินตอนนั้นมันเดินไหวไงแต่ตอนนี้มีสิ
มันทางออกไปทางเข้าทางออก แสงได้เลย แล้วเขา
เชิญ นั่งด้านในได้นะครับ ตรงโซนนี้ก็ ท่านนายกก็ จัดไว้สำหรับพวกเราครับ แต่ถ้าใครจะถ่ายภาพก็เชิญตามอัธยาศัยนะครับทางด้านล่างนะครับ แม่น้ำที่เราเห็นเนี่ยเป็นแม่น้ำแควน้อยนะครับแม่น้ำแควน้อย ก็ไหลมาจากเขื่อนวชิราลงกรณ์ นะครับอีกเส้นหนึ่งก็เป็นแม่น้ำแควใหญ่ก็เป็นเขื่อนศรีนครินทร์นะครับอีกส่วนหนึ่ง ก็จะไหลไปรวมกันที่ ตัวเมืองนะครับปากแพรก ของจังหวัดกาญจนบุรี
แล้วกดไหมอ่ะผักหมา มีที่ว่างให้นั่งไหมจ๊ะ เขาจัด
เราก็นัด ทางจังหวัดกาญด้วยครับที่จะฟังคำบรรยายของจังหวัดกาญต่อในช่วงเย็นหลังจากเราเข้าที่พักแล้วดังนั้นถ้าเกิดเราเข้าที่พักได้เร็วเนี่ยเราก็จะมีเวลาในการเตรียมตัวตอนช่วงเย็นด้วยครับดังนั้นในวันพรุ่งนี้นะครับวันพรุ่งนี้ รถบัสคันที่1กับรถบัสคันที่3นะครับ1กับ3เดี๋ยวผมจะประสานให้คนขับเนี่ย รถบัสคันที่3เนี่ยเขาก็จะวิ่งขึ้นไปตรงถนนนะครับเพื่อที่จะให้เราขนของขึ้นรถรวมทั้งตัวพี่ๆก็ขึ้นรถด้วยเช่นเดียวกันรถบัสคันที่1ก็จะบริเวณที่จอดตอนที่เราลงรถเมื่อสักครู่นี้นะครับที่จอดลงรถขนของลงเนี่ยก็ 6:20 เช่นเดียวกันรถบัสทั้ง3คันเนี่ยก็จะมาเข้าขบวนเหมือนเมื่อสักครู่นี้ก่อนตรงบริเวณก่อนถึงแยกที่มีป้อมยามอยู่ แล้วก็จะมีกำลังพลเราในส่วนที่นอนที่โซนนั้นเนี่ยทั้งคันที่1 2 3จะขนของขึ้น ก็ ลูกชายของท่านนายกนี่เป็นนักฟุตบอลทีมชาติชุดปัจจุบันด้วยนะครับ
ปวีณวัฒน์ บุญยงครับ
ครับกองหลังคู่บุญซิโก้ครับแต่ไม่รู้ว่าถ้าเกิดซิโก้ไม่ได้เป็นโค้ชนี่ยังอยู่หรือเปล่านะ พูดเล่นครับพูดเล่นมาด้วยฝีมือครับมาด้วยฝีมือครับครับและในโอกาสนี้ครับผมขออนุญาตเรียนเชิญพลตรีชนินทร์บุญนาคนะครับเลขานุการสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมครับได้กรุณาพบปะพูดคุยกับพี่น้องสื่อมวลชนที่มาร่วมงานในครั้งนี้รวมถึง พี่นายกด้วยนะครับขอเรียนเชิญครับ
แล้วก็ ขอสวัสดีอย่างเป็นทางการนิดนึงนะครับแต่ว่าเราก็เจอกันตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ แล้วก็ อย่างแรกก็ต้องขอขอบคุณท่านนายกนะครับที่ช่วยประสานงานให้ในส่วนของคณะเรา แล้วก็ในห่วงที่ผ่านมาก็เป็นด้วยความเรียบร้อยและค่อนข้างที่ประทับใจพวกเรานะครับ ในส่วนของพวกเราเองนะครับเมื่อเช้านี้ก็ได้เดินทางกันมาทั้งวัน นะครับ หลายๆคนเท่าที่ผมพูดคุยด้วยเนี่ยบางคนขับรถมา8 ชั่วโมง จากจังหวัดไกลๆเพื่อมาร่วมกิจกรรมของพวกเรา อันนี้ผมต้องขอขอบคุณด้วยความจริงใจนะครับ แล้วก็บางท่านก็ได้ทราบว่าเพิ่งกลับจากภารกิจเมื่อวานนี้ แล้วก็มาต่อภารกิจของเรา ไม่มีเหน็ดไม่มีเหนื่อยเพื่อมาร่วมกัน